สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็สิพามาให้หัวอาหารนะครับผมหัวอาหารปลานะครับ ครับปลายังครับแม่นี่
ปลานิล
ปลานิ่นเนาะ
จ้า
นี่ปลานิ่นก็ปลายังเนี่ยนี่
ปลาตะเพียน
ปลานิ่นปลาตะเพียน
จ้า
โอ้อันนี้เขาให้หัวอาหารเม็ดเลย
จ้า
โอ้ เอายาวเอายาวเลยครับ โอ้หลายแห่ง จักโตนี่อยู่นี่
<laughs> เอามาลง 10,000 โตแล้วมันสิเหลือส่ำใด
10,000 ตัว
จ้า
ปลานิ่นปลาตะเพียนเนาะ
ปลาตะเพียน จักพันโตดอก
ปลาตะเพียนพันตัว โอ้
แต่ว่าสิเหลือส่ำใด
เดือนหนึ่งเบิดจักกระสอบนี่
ให้มื้อละครึ่งถุง
มือละเครื่องถุง
จ้า
โอ้
บ่ได้ให้หลาย
เสาแรงเครื่องถุง
จ้า
จบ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 เลยวะ สุดยอด ขุดคลองใส่ไก่ออมด้วยเนาะ
จ้า
ออมหน้าเลย
ขุดเป็นตัวยูข้างหน้าบ่ได้
เป็นตัวยูอ๋อเป็นลักษณะตัวยูเนาะ
จ้าข้างหน้าบ่ได้ขุด
นี่เป็นไฮหน้าครับเราขุดเป็นลักษณะตัวยู
จ้า
มองนี้เป็นมองไฮอาหารเนาะเลยเนาะ
จ้า
มองไฮหัวอาหารเนาะเลยนี่ เนี่ยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวยักเดือนเหรอครับนี่
น่ะ5 เดือน 6 เดือนมั้ง น่าจะ6 เดือน
5-6 เดือนแล้ว เขาซื้อมากก็จะเป็นตัวอ่อนลูกหน่อยอ่อนนึงเนาะ
จ้ะน้อย
โอ้อะไรเห็น
แต่แล้วมันอยู่น้ำหน้าแล้วมันให้อาหารแล้วมันบ่ค่อยออกมามันก็เลยโตมันก็เลยบ่ใหญ่
ครับ
บัดนี้พอน้ำมันแห้งมันก็เลยเริ่ม
หนามันแห้งมันก็สิมาทางพี่เนาะเพราะเขาขุดกว้างเนาะมือ
จ้ะ แต่ว่า ส่วนหนึ่งมันก็บ่มาดอก มันอยู่พุ่นล่ะ
เออ
บ่มาเลย
มาเลยอยู่น้ำตามคลองเลยคลองหน่อยๆโอ้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
พุ่นนะ สุดยอด
ไอ้พี่เดี๋ยวมันเริ่มหลายแต่ก่อนน้ำมันอยู่เต็มหน้ามันบ่หลายเท่านี้
ครับ
แต่นี่น้ำมัน้แห้งมันก็เลยเริ่มมาหลาย
โอ
แต่ว่าพวกบ่เคยมาก็บ่มาเลยอยู่พุ่นละ
ครับ อันนั้นสะพานนี่สะพานพร้อมสะพานขามเทือนมั้ง
จ้ะ
โอ้สะพานยางขามเนาะ
จ้ะ
ขามคลอง
ย่างตามไปเบิ่งเขาไป
มันมีปลาบืนขึ้นไปพุ่นบ่นี่
ไป
ขึ้นไปข้างหน้า มันต้องบืนเหรอเนาะ
นี่อยู่พุ่นอยู่พุ่น
บ่
อยู่ข้างหน้าพุ่นมันก็มั้นยังบ่แห้ง
โอ ครับ
มันก็เลย
มันเลยบืนได้
มันเดินเดินอยู่หน้า
มันยังสุ่มๆอยู่เนาะมันมีน้ำอยู่หั่นเนาะ พุ่นอ่ะมากินหัวอาหาร หลายแห้ง โอ้จบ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  เอ้ย สุดยอดนะครับ นี่ครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงปลานะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ